สวัสดีครับ ผมและอาสาสมัคร เจ็ดสิบ คนจากฟอร์ดประเทศไทย โรงงาน FTM โรงงานออโต้อไลแอนและพนักงานผู้จำหน่ายและสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้เรามากันที่โรงเรียนบ้านหมอมุ้ยตำบลละหารอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ เรามาที่นี่ในฐานะอาสาสมัครฟอร์ดเพื่อช่วยกันติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์จำนวน สิบ แผง พร้อมแบตเตอรี่ให้แก่โรงเรียนบ้านหมอมุ้ยนะครับ กิจกรรมนี้เป็นการสานต่อโครงการ Water Go Green หรือการจัดการน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ฟอร์ดร่วมมือกับสมาคมพัฒนาประชากรและชุมชนหรือ พี ดี เอ จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ แปด เพื่อสร้างต้นแบบการจัดสรรทรัพยากรน้ำที่มีประสิทธิภาพ ระบบโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งนี้จะต่อเข้ากับแปลงปลูกผัก และระบบส่องสว่างในโรงเรียน ซึ่งช่วยให้โรงเรียนประหยัดค่าใช้จ่ายได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ซึ่งนอกจากการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้ว อาสาสมัครฟอร์ดยังช่วยกันขุดลอก และล้อมรั้วรอบสระน้ำ ปรับปรุงพื้นที่ให้เหมาะสมต่อการเปลี่ยนแปลงการเกษตรในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำแปลงปลูกผักด้วยอิฐบล็อก ประกอบโรงเรือนเพาะเห็ด และนำก้อนเชื้อเห็ดเข้าโรงเรือนติดตั้งแปลงปลูกผักยกสูง พร้อมเชื่อมต่อระบบจ่ายน้ำ ผสมดินเพาะปลูก และนำต้นกล้าผักลงปลูก ในเข่งและตะกร้ารีไซเคิลยางรถยนต์ใช้แล้ว เป็นภาชนะปลูกผัก และติดตั้งรถเข็นสูบน้ำด้วยระบบโซลาร์เซลล์ ซึ่งผลผลิตที่ได้จากแปลงเกษตรทั้งหมดนี้ จะนำไปบริโภคภายในโรงเรียน และจัดจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ โครงการนี้ถือเป็นต้นแบบกิจกรรมเพื่อสังคมที่ภาคเอกชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับชุมชน ซึ่งสามารถนำไปขยายผลสู่พื้นที่อื่นๆในอนาคตได้ด้วยครับ โครงการนี้ครับได้รับการสนับสนุนจาก Ford Motor Company Fund กิจกรรมนี้เป็น Global Caring Month ซึ่งเราจัดขึ้นในเดือนกันยายนของทุกๆปีครับ การออกมาช่วยเหลือชุมชนเป็นพันธกิจสำคัญของอาสาสมัครฟอร์ดทั่วโลก เพื่อสร้างความเชื่อมโยงกับชุมชนควบคู่ไปกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน ในปีหน้าและปีต่อๆไป เรายังคงมุ่งมั่นสานต่อกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างแน่นอนครับ
วันนี้รู้สึกดุดันนะฮะดุดันมากนะฮะวันนี้ฮะได้แบ่งปันรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของของสังคมอะฮะรู้สึกมีคุณค่าครับวันนี้ฮะเยี่ยมมากฮะ
วันนี้ผมก็ได้ทำฐาน ตัดยางแล้วก็กลับด้านยางแล้วก็ทาสียางนะครับ วันนี้ก็เหนื่อยมากสนุกมาก แต่เชื่อว่าเป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนครับแล้วก็ชุมชนมากครับ
วันนี้เรารู้สึกเหนื่อยครับ แต่ก็ภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เข้ามาพัฒนาชุมชน และก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ครับโรงเห็ดด้านหลังของผมนะครับ สามารถให้โรงเรียนนะครับนำไปนะครับประกอบอาหารกลางวัน และก็สามารถพัฒนาอาชีพให้กับน้องๆนักเรียนได้
วันนี้มาทำกิจกรรม พรวนดินปลูกผักปลูกมะเขือปลูกพริกคนช่วยหมู่บ้านมั่งนักเรียนมั่งช่วยกันดูแลแล้วก็พอออกผลมาก็ได้ไปขายให้ผู้ปกครองกินทั้งหมู่บ้านเนี่ย
มันจะช่วยทำให้เป็นแหล่งชุมชนที่จะต่อสารความรู้ให้กับชุมชนในนี้ได้มีโอกาสมาเรียนรู้การทำกิจกรรมต่างๆรวมถึงการเพิ่มพูนรายได้ในอนาคตอีกด้วยค่ะคิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆขอให้ทำกิจกรรมนี้ต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะคะ
สวัสดีครับ แฟนๆ Ford Talk ทุกท่าน ช่วงนี้ Ford มีโปรโมชั่นสุดพิเศษ มาเอาใจแฟนๆ รถ Ford กันแบบดุดันไม่เกรงใจใครครับ โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ลูกค้าที่มาทดลองขับรถ Ford Ranger Ford Everest ทุกรุ่นที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ มีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำหนัก หนึ่ง บาท จำนวน สี่สิบ รางวัล มูลค่ารวมถึง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทครับ โดยเราจะแบ่งรอบจับรางวัลเป็น สอง รอบ รอบละ ยี่สิบ รางวัล และจะประกาศผลผู้โชคดีที่ได้รับทองคำในวันที่ สิบ พฤศจิกายน และวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านทาง Facebook Ford ประเทศไทยครับ หลังจากทดลองขับแล้ว ลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถ Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส Sport สี่คูณสอง เกียร์อัตโนมัติ และ Ford Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ ยังเลือกรับเงื่อนไขสุดพิเศษเพิ่มเติม ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่สิบแปด เดือนเลยครับ นอกจากนี้เรายังมีข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ ในการรับสิทธิ์ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขับฟรี สาม เดือน มอบให้กับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ผ่าน Ford Leasing โดยธนาคารทหารไทยธนาชาติจำกัดมหาชนครับ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดครับ สำหรับลูกค้าที่จองรถตั้งแต่วันนี้และออกรถภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และโปรแกรม Ford Care รับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่จากโรงงานนาน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะเรามีโปรโมชั่นสุดเร้าใจเพื่อเอาใจแฟนๆ Ford Mustang โดยเฉพาะ ด้วยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก โดยลูกค้า Mustang ยังได้รับแพ็กเกจ Ford Premium Care นาน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง เพื่อมอบความมั่นใจตลอดการขับขี่ครับ ดีลพิเศษนี้ครอบคลุมตัวเลือก Ford Mustang ทั้งสองรุ่นครับ ได้แก่รุ่น ห้า ลิตร วี แปด จี ที Coupe Performance Pack และรุ่น สองจุดสาม ลิตร EcoBoost Coupe Performance Pack เหมือนกันครับ ผู้ที่สนใจสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมและเงื่อนไขข้อเสนอพิเศษของแคมเปญส่งเสริมการขายจาก Ford ได้ที่เว็บไซต์ Ford ประเทศไทย และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center ของเราครับ เพียงโทร หนึ่งสามแปดสาม ครับ
สวัสดีครับ ผมวิจักรละมูล วิศวกรฝ่ายเทคนิค ฟอร์ด สำหรับลูกค้า ฟอร์ด ที่ใช้งานแอปพลิเคชัน FordPass บนแพลตฟอร์ม Android ตอนนี้ ท่านสามารถอัปเดตแอปพลิเคชัน FordPass เวอร์ชันใหม่ได้จาก Play Store แล้วนะครับ FordPass เวอร์ชันใหม่บนแพลตฟอร์ม Android มาพร้อมกับคุณภาพบริการที่ดีขึ้น และการอัปเดตที่รวดเร็วขึ้น เมื่อผู้ใช้งานดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FordPass เวอร์ชันใหม่เรียบร้อยแล้ว บนโทรศัพท์มือถือของคุณจะปรากฏโลโก้ตามภาพนี้ครับ และเมื่อใช้งานแล้วคุณสามารถลบแอปพลิเคชัน FordPass เวอร์ชันเก่าได้ หากลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานแอปพลิเคชัน สามารถติดต่อศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ของเราได้ที่โทร หนึ่งสามแปดสาม ครับ ในโอกาสหน้าเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการดำเนินงานของ Ford ในประเทศไทยมาฝากทุกท่านอีกแน่นอนครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ จากรายการ Ford Talk กันนะครับ พบกับ Ford Talk ได้ใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีครับ